สวัสดีครับ พบกัน อี พี ที่สองนะครับ กับ ช่องนะครับ Fishing แคมป์ style ผู้กองนะครับ ก็วันนี้นะครับ ได้มีโอกาสนะครับมาดูสถานที่นะครับเพื่ออาจจะมีการจัดสัมมนาสักนิดนึงนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผู้กองเดินทางมาเมื่อนี้นะครับ ก็จะพามาดูบรรยากาศนะครับ ที่อำเภอทองผาภูมิสักหน่อยนะครับ ว่าช่วงนี้นะครับเดือนกันยายนนะครับ จะมีบรรยากาศสวยๆวิวสวยๆนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมหรือเปล่าตามสไตล์ผู้กองอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะครับครับผมบรรยากาศนะครับ โดยรอบนะครับสำนักงานทหารผ่านศึกนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็แนะนำนะครับ ให้มาอลองดูนะครับ ลองชิมบรรยากาศที่นี่นะครับ อยู่บนถนนเส้นทองผาภูมิไปสังขะนะครับ บรรยากาศโอ้สุดยอดเลยพี่น้องภูเขานะครับ ริมถนนนะครับ หาดูได้ยากนะครับ ธรรมชาติล้วนๆนะครับลานแคมปิ้งนะครับฝั่งด้านหลังของผมก็จะเป็นเขื่อนวชิรางกรหรือเขื่อนเขาแหลมนะครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันย้อนแสงนะครับ ช่วงนี้ครับ อากาศดีมาก จะหกโมงแล้วครับ ยังไม่มืดเลยอ่านะครับ อาจจะเห็นอยู่ลิบๆนู่นนะครับนะครับเขื่อนนะเดินข้ามถนนไปแป๊บเดียวถึงนะครับ ก็เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวบรรยากาศโดยรอบให้ดูนะครับ ครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สนใจนะครับมาติดต่อได้นะครับอำเภอทองผาภูมินะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ติดเขื่อนวชิรางกรหรือว่าเขื่อนเขาแหลมนั่นเองนะครับ โอ้ยบรรยากาศพี่น้องสุดยอดนะครับช่วงนี้ก็ยังไม่มีฝนนะครับ อยู่ใน สภาพอากาศที่ แล้งอยู่นะครับ แต่ว่าช่วงฝนช่วงฤดูหนาว ผมแนะนำเลยครับสถานที่นี้นะครับสุดยอดครับ ผาหมอก นะครับ เป็นภูเขาหินเด้อ นะครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยโอ้หมอกนะครับอลังการนะครับนี่บริเวณโดยรอบของสถานที่นะครับในมุมสามร้อยหกสิบองศาเด้อครับ ท่านผู้ชมนะ ครับผม อี พี นี้ครับก็เอ่อ มาแนะนำสถานที่นะครับในการท่องเที่ยวนะครับแคมปิ้งต่างๆนะครับก็เป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่ ผู้กองอยากแนะนำนะครับแนะนำให้มา เชิญชวนมาเที่ยวได้นะครับ อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี นี่เป็นอีกแค่หนึ่งจุด เดียวนะครับที่ผมได้มาแวะแล้วก็ ทำคลิปรีวิวสถานที่นะครับแต่ ก็ อำเภอทองผาภูมินะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะนะครับ ที่ยังไม่ได้ไปนะครับ ก็ ให้ดูคร่าวๆนะครับว่าตรงเนี้ยที่ ผมจะมาทำกิจกรรมนะครับแล้วก็อาจจะมา กางเต็นท์ตั้งแคมป์นะครับในอนาคตต่อไปเดี๋ยวก็ขอสำรวจ ที่หมายนะครับก็หาข้อมูลต่างๆนะครับก็ คอยติดตามเบิ่งนะครับได้ว่าผู้กองนะครับสไตล์นี่สิไปไสแน่นะครับ <laughs> ไปตะล่อนไปทั่วแล้วครับ ครับถ้าหม้องใดมีหม้องเที่ยวหม้องเป็นตาไปแคมปิ้งพักตั้งแคมป์นะครับตามสไตล์ของผมกะ ก็จะไปนะครับแต่ถ้ามีโอกาสก็จะทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับก็ ฝากนะครับติดตามช่องนะครับ Fishing Camp Style ผู้กองนะครับเป็นสไตล์ของผมเองนะครับ ถ้าใครจะ แนะนำติชมหรือว่าให้ผมปรับปรุงแก้ไขนะครับ คลิป ต่อๆไปให้มันดีขึ้นครับผมก็น้อมรับนะครับทุกคำ แนะนำติชมต่างๆนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับช่อง Fishing Camp Style ผู้กองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามนะครับว่าผู้กองสิ พาไปไสเนี่ยนะครับ อี พี หน้านะครับ คอยติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ